สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 26 เมษายน 2564 นะคะ และราคาทองวันนี้ปรับครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 10:40 น.ครั้งที่ 2 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,500 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,400 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 27,000 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,923 บาท 60 สตางค์ค่ะ ปรับขึ้นที่ 50 บาทค่ะ และ spot gold มีการปรับลดลง 4.2 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐที่เพิ่มขึ้นค่ะ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ 1781.90 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1781.990 ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.26% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.424 ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.07% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ